สวัสดีครับ วันนี้รายการที่นี่อบจสมุทรสงคราม วันนี้จะมาติดตามความก้าวหน้าของโครงการก่อสร้างโครงหลังคาอเนกประสงค์โรงเรียนวัดจันทร์เจริญสุข เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนของอบจสมุทรสงครามครับ โดยครั้งนี้นางสาวการสุดา ปานะสุทธะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้มอบหมายให้ผมนายนพพล ธนิกุล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยนายสุริชัย ลี้สุทธิพรชัย รองนายกอบจสมุทรสงครามคนที่สอง พร้อมทีมเลขานุการนายกอบจร่วมกับกองช่าง ลงพื้นที่ตรวจรับงานโครงการก่อสร้างโครงหลังคาอเนกประสงค์โรงเรียนวัดจันทร์เจริญสุข หมู่สิบ ตำบลบ้านปก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ประกอบด้วยงานก่อสร้างหลังคาคลุมลานอเนกประสงค์ กว้าง สิบหก เมตร ยาว สามสิบ เมตร ราคากลาง สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ก่อสร้างโดยบริษัท ออัครวิทย์กรุ๊ป จำกัด เริ่มสัญญา สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นสุดสัญญา สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ในราคาค่าก่อสร้างเพียง หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหกพัน บาท ซึ่งประหยัดงบประมาณรัฐไปถึง สามแสนแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท คิดเป็นอัตราร้อยละ สิบสี่จุดสองศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ โดยมีนายเจษฎา ญาณประภาสิริ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมให้คำแนะนำในการปรับปรุงแก้ไขให้คุ้มค่ากับงบประมาณ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากที่สุด ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชนที่จัดกิจกรรมในโรงเรียนวัดจันทร์เจริญสุข ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนของอบจสมุทรสงครามครับ สวัสดีครับ